กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงเนาะครับท่านผู้ชมโอ้เฮียนคักครับท่านผู้ชมฝันเห็นผีกระสือว่าซั่นครับ ผีกระสือหลักใส่ครับสองตัวครับไฟแดงมาบๆครับท่านผู้ชมเนาะห้องบอกเลขพ่อแดงสามตัวครับสิเป็นตัวใดเด็ดๆครับท่านผู้ชมมาถามพ่อแดงครับนี่นั่งถ่ายอยู่ห่มขามนี่แหละครับท่านผู้ชม แต่ปกตินี่พ่อแดงนี่เพิ่นมีแต่ไปขอเลขอยู่น้ำป่าซ่า หมองเค็ดๆขวางๆพุ่นล่ะครับไปกับหลวงปู่ครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงฝนตกพายุเข้าครับบ่ได้ไปเอาเลขเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเพิ่นฝันเห็นผีกระสือเมื่อคืนนี่ครับมาบอกเลขจ๊ะๆว่าซั่นครับสิเป็นตัวไหนครับมาถามพ่อแดงกันครับ กับสวัสดีครับพ่อแดงสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
พ่อแดงสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
พ่อแดงค่ะ
ผม
โอ้ยคือเฮียนคักแท้พ่อแดง
ครับ
ฝันมื้อใดครับนี่
ขึ้นบ้านนี่ครับ
ฝันขึ้นบ้านนี่
ครับ
ครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับแนวไหนครับ
อัน ผีกระสือครับ
ฝันเห็นผีกระสือ
ครับ
ครับผม มันเป็นแนวไหนครับ
ผีกระสือมาแตะหัวกับใส่แล้วครับ
ครับผม
มาสองคน
มาสองคน
ครับ
ผู้ชายหรือผู้หญิงล่ะครับนี่
มีหญิงผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่งครับ
ผู้ชายก็เป็นกระสือได้บ่ครับนี่
ครับ
โอ้ ส่วนมากเห็นแต่ผู้หญิงเนาะ
ครับ
แต่นี่ผู้ชายก็มี
ครับ
เอาครับ เอฟ ซี เนาะนี่ล่ะ แนวสมัยแต่ก่อนคนเรียนของเลยเนาะ
ครับผม
พ่อแดงนี่ก็เป็นคนมีวิชาได้บ่ได้ไปขอเลขในวัดป่าช้าบ่ครับช่วง
บอครับ
อืม ฝันมื้อใดก็ครับนี่
ขึ้นบ้านนี่ครับ
มาเฮ็ดแนวใดกระสือสองตัวนี่ครับ
เพิ่นร้อยมาเลยครับ
ครับผม
ไปหาปลาบ่เพิ่นมา
ถามเลย
ครับ ไปแล้วครับ ผมไปหาปลาเนี่ยว่าซั่น
ครับผม
ไปหากินตัวครับว่าซั่น
ครับ
ได้จักตัวล่ะผมว่าได้สองตัวว่าซั่น
ปลาสองตัว
ครับ
ครับผม
เพิ่นก็มาสองคนอีกบาด
กระสือสองคนอีก
ครับ
ปลาสองตัวกระสือสองคน
ครับ
ห่วยสิบ่สองแปดบ่ล่ะหึ
จังว่าผมมานี่เด้อครับ
<laughs> ครับ ไฟแตกแสงมาบมาบเลย
ครับผม
ครับ
มาแบบไต่กับ กระบอกมาเลยบ้านง่ายๆครับ
แบบหงจ้าเลย
ครับผม
ปาดโถูนี่ล่ะครับ เอฟ ซีเนาะ
เอาจนขนผมลุกพุ่นน่ะ
ครับ เพิ่นบอกเลขอยู่บ่ล่ะครับ
เพิ่นก็เลยให้ผมอัน หนึ่งหก
หนึ่งหก
ครับ
บอกเลขหนึ่งหก
ครับ
สามตัวล่ะครับบาดนี้
สอง หก เก้าครับ
สองหกเก้า
ครับ
ครับผมหนึ่งหก กับสองหกเก้า
ครับ
ครับผมขั้นถาเปเอาน้ำปลากับปลาสองตัวกับสองแปด
ครับผม
อืมครับ เอฟ ซี นี่ล่ะครับ พ่อแดงของเฮานี่เพิ่นก็เป็นผู้ที่หาปูหาปลาหาขุดกบขุดกระปูครับส่งหลานน้อยไปโรงเรียนเนาะครับเนาะ อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันครับ ปกตินี่เพิ่นมีแต่ไปขอเลขกับอาจารย์เนาะครับเนาะ ไปไปเอากับปูไปนั่งเอาอยู่ป่าซ่า
ครับ
แต่บ่ได้ไปช่วงนี้ฝนตก
ครับ
ครับผมนี่ล่ะก็เลยมีแนวทางความฝันของพ่อแดงของเฮาครับ ฝันเห็นผีกระสือผู้หญิงกับผู้ชายครับ เอฟ ซี เนาะ
ครับ
อืม <coughs> จังไดอีกครับมีอีหยังอีกเพิ่มเติมอีกเว้าให้สู่ฟังหนะครับ
มีเท่านี้ล่ะครับ
มีซ้ำนี่
ครับผม
เทวดาบ่ได้ลงมาจากฟ้ามาบอกเลขบ่ครับ
บ่ครับ
โอ้ครับ
บัดนี้มาสุหน้าผมสิไปวัด
มา มาหยังก่อนครับสิไปวัด
มาสุหน้าผมสิไปวัด
มาสุดหนาสิไปวัด
ครับ
สิไปหยังวัดครับ
ไปหาอาจารย์
ไปหาอาจารย์ไปเอาเลขบ่ครับนี่
ครับผม
อุ้ยครับได้ครับได้ครับมื้อใดล่ะสิให้มาครับ
ครับ อาจารย์พร้อมมื้อใดผมสิไปก่อนมื้อหนึ่ง
โอ้ครับครับเอา
ให้อาจารย์บอกก่อนมื้อหนึ่ง
ใกล้สิใกล้สิ
มื้อใดอาจารย์สิมาผมสิไปก่อนมื้อหนึ่ง
ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกอีกเทื่อนึงเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมจะบอกเทื่อนึงว่าอาจารย์นี่สิพ่อแดงนี่สิไปหาอาจารย์มื้อใดครับครับผม
ครับ คือว่าอาจารย์บอกผมมื้อนี้
ครับ
มื้ออื่นผมก็สิไป
ครับได้ครับได้ครับ
อาจารย์สิมาบัดนี้ผมก็สิบอกตามเพิ่นบอกผมเลย
ครับได้ครับผมได้ครับ
ครับ
ครับโอ้ยครับขอบคุณพ่อแดงได้หลายครับเดี๋ยวผมสิบอกพ่อแดงล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
สิติดตามไปฝาก เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเลขสามตัวเด็ดๆเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอครับกับขอบพระคุณครับพ่อแดงสวัสดีคร
สวัสดี
ขอบัคุณ
บ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแดง
ครับผมท่านผู้ชมนี่ได้อครับตัวเลขของพ่อแดงเนาะครับท่านผู้ชมเลขสามตัวเด็ดๆครับสองหกเก้า สองหกเก้าครับเลขสองตัวนี่หนึ่งหกครับหนึ่งหกครับคันถาเปเอากับปลาครับปลาสองตัวก็เป็นสองแปดแปดสองเนาะครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อแดงครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกะสิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะแต่ยานเพิ่งไปไสครับยานเพิ่งไปไส บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ